มาเบิ่งนะครับว่าเพิ่นทาสีสีหยังกันครับนี่ครับ อ้าวสวัสดีครับ อันพากันเฮ็ดอิหยังครับนี่ครับ กิจกรรมอิหยังครับเนี่ย ฮะ
สวัสดีครับ
ทาสีผมมาจากทางไหนครับเนี่ย
มานักศึกษาฝึกสอนครับ
อยู่ไสก็
นักศึกษาฝึกสอนครับ
นักศึกษาฝึกสอนบ่
ครับผม
มาฝึกสอนอยู่นี่นี่บ่
ครับผม
อยู่โรงเรียนราษีไศลนี่บ่
ครับ
อ๋อฝึกสอนใกล้สิแล้วหรือยังครับเนี่ย
อ่ากำลังเริ่มต้นในสองอาทิตย์ครับ
อ๋อแล้วจักอาทิตย์จังสิแล้ว
ที่หนึ่งครับ
อ๋อบ้านนี้ก็เลยพากันมาทำนุบำรุงบ่ก็เลยมาบำรุงโรงเรียนมา
ของโรงเรียนครับ
ฮะ อ๋อคือว่าให้เฮ็ดให้มันงามขึ้นอ๋อเออขยันตัวนี้อยู่พากันอยู่ทางไหนแน่เนี่ย
อ่าเดินทางจากพ่อราชภัฏครับ
มอราชภัฏศรีสะเกษเฮานี่บ่
ครับ
อ๋อเป็นคนจังหวัดใดครับบัดนี้
จะ ส่วนมากจะศรีสะเกษ
ศรีสะเกษเฮานี่บ่พากันอยู่อำเภอใดแน่ โอ้ราษีไศลบ่บ้านใดแน่
เยี่ยมมากครับ
บ้านเพียมาศบ่อ่าทางนี้อยู่บ้านใดนี่ผู้นี้นี่ โอ้บันดอนงูเหลือมไปทางเดียวกันเบิดแล้วนี่ อ่ามาเบิ่งครับนี่เพิ่นครูฝึกสอนเพิ่นพากันมา ทาสีโรงเรียนรั้วโรงเรียนราษีไศลเนาะครับเนอกคุณผู้ชมครับนี่มาเบิ่งครับนี่ ก็ขยันขยันครับนอกจากจะมาฝึกสอนแล้วก็ยังมาทาสีโรงเรียนอีกครับนี่ครับ โรงเรียนราษีไศลนี่ครับ ตัว Sisaket Channel นะครับ อ่า Sisaket Channel นะครับ อ่านี่ครับเป็นกิจกรรมของ อ่าคุณครูผู้ฝึกสอนนะครับที่โรงเรียนราษีไศลนะครับ วันนี้ก็มา ทาสีรั้วโรงเรียนราษีไศลนะครับ ให้สวยงามนะครับ อ่านี่ครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับ